สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้าวันนี้ Yaiplakonkho Channel นะคะจะมาแกงเนื้อนะคะแกงเนื้อใส่มะเขือวุ้นเส้นจ้ะนะคะแกงแบบ ตามมีตามเกิดนะคะของคนไกลบ้านเนาะนะคะตอนนี้ก็ยายปาก็มาแกงกลางดึกกลางดื่นเด้อพี่น้องหิวข้าวนะคะยายปาก็เตรียมเนื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อหั่นเนาะนะคะน้ำพริกแกงจ้ะนะคะมะเขือนะคะมะเขือ ม่วงเนาะยายปาซื้อมาแล้วก็ลูกใหญ่มากนะคะกินไม่หมดนะคะยายปาก็แบ่งแช่แข็งไว้นะคะ เนี่ยนะคะเนาะนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นแต่ยายปาใส่บะมดแล้วจ้ะนะคะยายปาแช่น้ำไว้นะคะใส่ประมาณครึ่งนึงนะคะแล้วก็มีผงนัวนะคะแล้วก็มีเกลือเนาะนะคะแล้วก็มีน้ำมันพืชสำหรับผัดพริกแกงนะคะไปค่ะไปช่วยยายปาผัด พริกแกงกันค่ะนะคะไปช่วยกันแกงเนาะพี่น้องเนาะยายปาก็ตั้งหม้อด้วยจ้ะพี่น้อง ตั้งหม้อเลยนะคะ เปิดไฟนะคะ ปาเปิดไฟแล้วนะคะก็เนาะนะคะเดี๋ยวยายปาก็ไม่ให้ร้อนเกินไปนะวันนี้พ่อวันอาทิตย์เนาะคุณตาอยู่บ้านนะเดี๋ยวจะจามฮัดเชยฮัดเชยนะคะ ยายปาก็ไม่เอาร้อนเกินไปนะคะ พริกแกงนี่ยายปาก็ตำเองด้วยจ้ะพี่น้องนะคะใส่กะปินะคะส่วนมากน้ำพริกแกงยายปาก็จะใส่น้ำพริกใส่กะปิเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะพริกแกงก็พัดหอมแล้วนะคะยายปาก็จะใส่นี่ค่ะเนื้อลงไปเลย นะคะ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันค่ะนะคะให้น้ำพริกแกงซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ ยายปาก็จะมาทำกับข้าวกินยามดึกกับพี่น้องนี่ก็3 ทุ่มแล้วเด้พี่น้องเลิกงานมานะคะ พรุ่งนี้ว่าจะได้หยุดก็บ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะทีแรกบอกว่าได้หยุดวัน จันทร์วันอังคารเนาะนะคะ แล้วมานะคะเจ้านายมีคำสั่งให้ยายปาไปทำงานนี่แล้วเนาะนะคะ ก็ทำคนเดียวเลยจ้ะนะคะขึ้นไปเคลียร์ตู้เย็นชั้น3นะคะ ทำไปจมไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะเหงาปากจ้ะ อยู่คนเดียวนะคะคุณตาก็ดูแต่โทรทัศน์เนาะนะคะ หอมมากหอมหอมพี่น้องนะคะหอมน้ำพริกแกงเนื้อนะคะผัดเนื้อยายปาก็คั่วเนื้อกับพริกแกงนะคะให้เข้ากันเนาะนะคะ หอมมากนะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ สัก1แก้วนะคะ รอเดือดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยายปาก็จะปิดฝาหม้อนะคะไม่คนนะคะยายปาจะผัดพริกแกงใส่น้ำลงไปแล้วยายปาบ่คนจ้ะยายปาจะปิดฝาหม้อรอน้ำเดือดนะคะ ใส่มะเขือลงไปจ้ะพี่น้อง กินง่ายๆแกงง่ายๆนะคะ หิวมาอะไรก็อร่อยหมดแล้วพี่น้อง ปิดฝาไว้สักพักนึงเนาะ ตอนนี้เดือดแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง ปลาก็จะคนนะฮะให้มะเขือ เป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะฮะ น้ำเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่า นี่นะคะ มะเขือเป็นน้ำแข็ง นี่ปลาก็จะใส่เกลือลงไปนะฮะ เนี่ยครึ่งช้อนนะ เดี๋ยวค่อยมาชิมทีหลังนะคะว่าเค็มไหมนะคะ ไม่เค็มเราก็มาเติมทีหลังได้นะคะ ตอนนี้มะเขือก็สุกแล้วนะคะยายปาก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะพี่น้องวุ้นเส้นนี้ยายปาใส่บะมดจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวเขาอืดเต็มหม้อนะพี่น้อง ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ แกงมะเขือใส่วุ้นเส้นจ้ะ แล้วรอแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะถ้าใครมีใบโหระพาหรือกะเพราก็ใส่ได้เลยนะคะพี่น้องนะคะ ตบท้ายนะคะก็ใส่ผงนัวละจ้ะนะคะยายปาก็ใส่ผงนัวไปช้อน เล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็คนจ้ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใครมีกะเพราก็ใส่กะเพราลงไปใส่โหระพาก็ได้นะพี่น้องนะเสร็จแล้วนะคะแกงยายปานะคะ แกงเนื้อใส่มะเขือวุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ เดี๋ยวยายปาจะไปจัดใส่ถ้วยเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเนื้อนะคะแกงเนื้อมะเขือใส่วุ้นเส้นจ้ะนะคะ แกงง่ายๆกินง่ายๆนะคะสไตล์ Yaiplakonkho Channel ด้วยจ้ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Yaiplakonkho Channel ด้วยด้วยจ้าฝากช่องเล็กๆของ Yaiplakonkho Channel ด้วยนะคะเนาะนะคะคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้ะหิวนะคะพี่น้องหิวมากๆเลยเนาะนะคะกลับมาก็2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะพี่น้องเนาะนะคะมาทำกินอาหารกิน3 ทุ่มนะคะไม่รู้ว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจามกันหรือเขาด่าหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะทำอาหารกลางดึกกลางดื่นนะคะ คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ